You've been sending flowers, flowers to me, flowers today.
สวัสดีค่ะ ฉะหมัยใส่ใจกินค่ะ หรือว่า CHAMAI Channel นั่นเองนะคะ วันนี้นะคะ alert มากเลยค่ะ เพราะว่าแฟนจะพาไปกินข้าวที่ร้านคาเฟ่อีกแล้วค่ะทุกคน ก็ร้านนี้นะคะอยู่ไม่ไกลจากบ้านนะคะ อยู่ประมาณคลอง3คลองหลวงนะคะ ขับรถมาตาม map เลย ชื่อว่าร้าน2ตอขอแซบนะคะ อันนี้ก็บรรยากาศมาถึงร้านแล้วนะคะ ก็จะมีที่จอดรถด้านหน้านะคะ เดี๋ยวเราเข้าไปดูด้านในกันนะคะ พอเข้ามาเนี่ยก็จะเป็นร้านคาเฟ่นะคะ ที่ว่าจะมีเครื่องดื่มนะคะ แต่ว่าเขาเปิดตั้งแต่กลางวันแต่เรามาตอนกลางคืนนะคะ เดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศตอนกลางคืนกันนะคะ ว่าจะเป็นยังไง แต่ในส่วนแรกนะคะ เป็นโซนคาเฟ่นะคะ มุมนี้ก็ถ่ายรูปน่ารักมากๆนะคะ นี่นะคะ เข้ามาจะเป็นแอ่งน้ำอย่างนี้เลยค่ะทุกคนสวยมากๆ มีแบบเป็นซุ้มให้นั่ง มีเป็นแบบพวกรังนกนะคะ มีโต๊ะนะคะ แล้วก็มีเพลงด้วยนะคะ วันนี้ที่เรามานะคะ เป็นวันธรรมดานะคะ ก็เลยอาจจะยังไม่มีคนเยอะเท่าไหร่นะคะ เราก็ request นั่งเป็นโต๊ะรังนกอย่างนี้นะคะ น่ารักมุ้งมิ้งกินกล่องแก้วนะคะ แล้วก็แบบ สวยมากนะคะ มันก็ไม่ได้ร้อนไม่ได้เย็นนะคะ ก็โอเคอยู่นะคะ วันที่ไปบรรยากาศก็ดีนะคะ คือรอบๆนะคะ จะเป็นประมาณนี้ จะนั่งโซนไหนก็เลือกเอาเลยนะจ๊ะ แล้วสักพักนะคะ ก็มีพนักงานเอาเมนูมาให้เราสั่งจ้ะ เราก็สั่งไป 2-3 อย่างนะคะ ก็ตามงบแล้วก็ตามที่เราอยากกินเรามากัน2คนเนาะ ก็มีแบบเครื่องดื่มนิดนึง แล้วก็มีอาหารทอดหน่อยนึงนะคะ แล้วก็มีห่อหมกนะคะ แล้วก็เป็นต้มนะคะซุปเปอร์นะคะ ทีนี้เราก็รอเขามาเสิร์ฟกันค่ะ นี่นะคะ พนักงานก็เอาของมาเสิร์ฟแล้ว จะบอกว่าบริการดีมากๆนะคะ แล้วก็ อาหารก็น่าทานมากๆนะคะ เราส่งไป 2-3 อย่างนะคะ ก็รอไม่นานนะ รสชาติก็ดีนะคะ แล้วแต่คนชอบนะคะ ต้มก็แซ่บมากๆเลย วันนี้เราสั่งนี่ค่ะ ปีกไก่ทอดน้ำปลานะคะ ห่อหมกทะเลนะคะ ต้ม ซุปเปอร์ตีนไก่นะคะ แล้วก็ข้าวมาทาน บวกกับเครื่องดื่มนิดหน่อยนะคะ พอให้แบบดับกระหายอะไรแบบนี้ นี่นะจ๊ะ ต้มซุปเปอร์ตีนไก่ อันนี้ก็น่าจะ200กว่าบาทนะคะ ตัว ต้มซุปเปอร์นะคะ ตัวห่อหมกก็200กว่าบาท ตัว ไก่ทอดก็100กว่าบาทนะคะ จะบอกว่าปริมาณมันก็ให้เยอะนะคะ ทุกคนเรามา2คนก็ต้องกินแทบไม่หมดเลย ข้าวสวยนะคะ ก็อร่อยข้าวหอมมะลินะคะ น่าจะจานละ10บาท15บาทนะคะจำไม่ได้ละเนี่ยเราก็กินกันแค่นี้นะคะ งบก็ประมาณไม่ถึง1,000 บาทนะคะ แล้วก็มีเครื่องดื่มนิดหน่อยอะค่ะ วันนี้นะคะ ทุกคนเราก็รู้สึกแบบผ่อนคลายมากเลย เพราะว่าได้มาร้านคาเฟ่ได้ถ่ายรูปได้อยู่กับคนที่เรารัก ยังไงนะคะ ใครสนใจร้านนี้ก็มาได้ที่คลอง3คลองหลวง สำหรับใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะ